ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารลพบุรีครับคุณสุธาทิพย์ขวัญอยู่ครับนักวิชาการขนส่งปฏิบัติการสำนักงานขนส่งจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยชุดตรวจการขนส่งครับได้ตั้งจุดตรวจปฏิบัติหน้าที่ดำเนินการตามมาตรการตรวจความพร้อมของรถโดยสารและคนขับรถเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนในช่วงของวันหยุดยาวครับก็คือตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 กรกฎาคมนี้โดยการตรวจจะเน้นตรวจความมั่นคงแข็งแรงของรถยางระบบไฟการเชื่อมต่อ GPS อุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆเช่นถังดับเพลิงเข็มขัดนิรภัยด้านพนักงานขับรถก็ต้องมีใบอนุญาตขับรถถูกต้องมีความพร้อมพักผ่อนเพียงพอไม่เสพสิ่งเสพติดและไม่ดื่มแอลกอฮอล์หากพบสั่งพักทั้งรถทั้งคนทันทีเพื่อลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น ส่วนตำรวจจราจรเมืองลพบุรีครับก็กวดขันวินัยจราจรป้องกันอุบัติเหตุทางถนนครับกวดขันจับกุมรถบรรทุกวิ่งขวาและรถยนต์รถจักรยานยนต์ดัดแปลงแต่งซิ่งท่อดังออกมาวิ่งป่วนเมืองตามท้องถนนจนสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งในช่วงของวันหยุดยาวนี้นะครับเช่นเดียวกันเลยนะครับอีกทั้งยังเป็นการกวดขันรถบรรทุกที่วิ่งช่องทางขวาโดยไม่เคารพกฎหมายจราจรมักจะทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดและเกิดอุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะในช่วงของวันหยุดยาวครับการจราจรบางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีความหนาแน่นแต่ก็จะช่วยกันแก้ไขปัญหารถติดอำนวยความสะดวกประชาชนในการเดินทางให้ได้มากที่สุดนะฮะ